สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัว เรื่องสำรวจโลกและท้องฟ้า ตอนโลกของเรา teacher มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม แม่น้ำและป่าไม้ ดินหินทราย รุ้งบนฟ้า ธรรมชาติสร้างสรรค์มา ช่างงามตา น่ารื่นรม
สนุกกันไหมคะ เราไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ คำศัพท์น่ารู้
Sun, sun.
ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์
Earth, earth.
โลก โลก
Cloud, cloud.
เมฆ เมฆ
Tree. Tree.
ต้นไม้ ต้นไม้
Flowers. Flowers.
ดอกไม้ ดอกไม้
เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าทำไมตอนกลางวันเราจึงมองไม่เห็นดวงดาว เพราะแสงของดวงอาทิตย์สว่างมากจนกลบแสงของดวงดาวไปหมดค่ะ โลกมีชั้นบรรยากาศหนาห่อหุ้มอยู่ ชั้นบรรยากาศของโลกนอกจากมีหน้าที่สำคัญคือ ช่วยป้องกันรังสีอันตรายนอกโลก ปรับสภาพอากาศของโลกให้เหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิต และอื่นๆที่สำคัญอีกหลายอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่อาจไม่เคยได้ยินสักเท่าไหร่คือ ชั้นบรรยากาศโลกทำให้แสงดวงอาทิตย์สว่างไสวในเวลากลางวันค่ะ Teacher มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆลองทำกันด้วยนะคะ หนังสือธรรมชาติรอบตัว หน้าที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ให้เด็กๆฟัง Teacher อ่านแล้ววาดภาพตามกันได้เลยนะคะ ฟัง Teacher อ่านสถานการณ์แล้ววาดภาพตามสถานการณ์นั้นๆ เวลากลางวัน ดวงอาทิตย์ส่องแสง ทำให้โลกสว่าง ทำให้ฉันมองเห็นก้อนเมฆ นกบินบนท้องฟ้า มีต้นไม้ ดอกไม้สีสดสวย และมีเป็ดเล่นน้ำอยู่ในสระบัว Teacher ก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเช่นกันนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ เวลากลางวัน ดวงอาทิตย์ส่องแสง ทำให้โลกสว่าง ทำให้ฉันมองเห็นเมฆลอย นกบินบนท้องฟ้า มีต้นไม้ ดอกไม้สีสดสวย และเป็ดเล่นน้ำอยู่ในสระบัว เด็กๆพอจะทำกันได้ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ วันนี้ teacher ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ